สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย เอออีกแล้ว <laughs> อัดคลิปฮานอยที่ไรง่วงนอนทุกทีนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปสุดท้ายของวันนะคะ ก่อนที่จะเข้านอนเนาะ แอดก็ล้างหวยออก แอดก็ทำให้เลยนะคะ ทำให้เลย เพราะว่าถ้ารอตอนเช้าแอดคงไม่ได้ลงแนวทางนะคะ เพราะสายๆก็ต้องลงแนวทางหลานเนาะ พรุ่งนี้ก็เตรียมรับชมรับฟังนะคะ แนวทางหวยไทยได้เลยนะคะ เดี๋ยวทยอยปล่อยเลยนะคะ ทยอยปล่อยเลขดับแล้วก็สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลาน เอามาดูแนวทางฮานอยของเรานะคะ ฮานอยช่องแอดนะคะ จะมี ของแอดแล้วก็ของหลานนะคะ ใครชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ใครชอบสูตรหลานไปสูตรหลานนะคะ เมื่อวานนี้สูตรหลานนะคะ โอ้วันนี้เนาะของหลานนี่ปังมากเลยนะคะ แตกสามตัวยับเลยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะ กรี๊ดกันจนเจ็บคอเลยนะคะ อ้าวแอดก็แตกเฮ้ยแอดก็แตกเจ็ดเก้าหกนะคะ แต่ว่าแอดพักแล้วนะคะ อ้าวลืมลืมลืมติ๊กว่าเข้าอะไรบ้างนะคะ โอ้เจ็ดแปดหลุดหลุดกระจายเลยนะคะ แอดก็หลุดกระจายเลยเนาะ โอ้สลับกันนะคะ เข้าแค่ วี ไอ พี นะคะ ที่เหลือหลุดเลยนะคะ โอ้เข้าอยู่เฮ้ย เข้าสามหลุดสี่นะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยไอ้นี่นะคะ ฮานอยแยกเนาะ ฮานอยแยกนะคะ นี่ค่ะทุกคน เสียงดังฟังชัดไหมเนาะ นี่นะคะ นอยกิดเข้านอยกิดหลุดนะคะ นอยกิดหลุด นอย นอย นอยพิเศษเข้าไปแค่สามนะคะ พี่พิเศษกับปกนี่สลับกันนะคะ ถ้าเอาแปดเก้ามานี่ เอาสองสามขึ้นไปนู่น โอ้เด้งเลยนะคะ เสียเสียดายนะคะ เฮ้ยสลับกันเนาะ มาดูนะคะ แอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ เก้านี่เก้าก็ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย โอ้แต่เสียดายเลยแอดเจาะเข้าอะไรบ้างนะคะ แอดเจาะเข้าเจ็ดหกนะคะ ถ้าว่านอยพวกนี้เนาะ เจาะเจาะเข้าแค่เจ็ดหก วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี หกเจ็ดแปดนะคะ แปดเข้านะคะ นี่เจ็ดแปดเนาะ เจ็ดแปดนี่มาเด้งนอย วี ไอ พี นะคะ หกเข้านอยปกตินะคะ แปดห้าไม่มีเลยนะคะ แปดห้าไม่มีในระบบ มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ แปดห้า โอ้ ถ้าว่าเป็นสองแปดห้าสิคืออยู่จะเป็นเอียงโอ้แต่ว่าศูนย์สองสามก็สวยค่ะ ก็สวยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรของร้านนะคะโอ้แตกจริงแตกจังแตกยับแตกเยินเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี ของหลานเนาะ โอ้ยแตกตะบีตะบันแตกโพดแตกโพเฮ้ย เจ้าแม่นะคะ สูตรเจ้าแม่ก็ขอให้แตกแบบนี้ทุกวันนะคะ อาศัยลูกอาศัยอาศัยหลานกินนี่แหละค่ะ สูตรร้านนะคะ ช่องทางของแอดนะคะ จะมีไลฟ์สดนะคะ มีไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะ สัพเพเหระ แล้วก็เออจะเป็นคลิปหน้าช่องนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นคลิปหน้าช่องนะคะ ถ้าว่างๆก็จะมาไลฟ์สดพูดพูดคุยกับทุกท่านนะคะ แต่อาจจะไม่ได้มาทุกวันทุกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีไม่ว่างก็ไม่ได้มาเนาะไลฟ์สดนะคะ เด่นนะคะทุกคนเด่นหกเจ็ดแปดก็ตามนี้เลยนะคะแอดก็นี่เข้าไปนะคะเจ็ดหกเก้านะคะทุกคนบอกแอดคือฟุกเนี่ยอ่าฟุกจริงๆนะคะเจาะแตกนะคะเจาะแตก วี ไอ พี เจ็ดหกเก้านะคะเก้าสองไม่มานะคะเก้าสองไม่มานึกว่าเก้าสองจะมาเป็นเก้าสี่สองแทนนะคะโอ้หลานทำไมมันแม่นจังเลยเฮ้ยเออมันคือเก่งเถอะเฮ้ย ย่องร้ายบ่ได้อย่าไปย่องนางค่ะย่องร้ายแล้วเตลิดเปิดเปิงเลยค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะสูตรหลานชมมากไม่ได้ค่ะชมไปแล้วเตลิดเปิดเปิงเลยนะคะเอาขอให้หมานขอให้ปังอย่างนี้ทุกวันนะคะเม็ดเดียวเนาะ เอฟ ซี ว่าโอ้ขอยมาค่ะเม็ดเดียวหลุดว่าซั่นเอาดีใจด้วยนะคะเจาะก็เข้าหลุดก็เข้านะคะวินก็เข้านะคะใครที่ นั่นแหละค่ะพอได้ค่าปลาทูกันนะคะแอดก็ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยแต่ว่ามันก็หลายหน่อยนะคะต้องวัดดวงกันเอานะคะต้องดวงจริงๆแล้วค่ะหลายหน่อยจริงๆนะคะดวงจริงๆนะคะแล้วก็เป็นหวยที่เปลืองงบนะคะเป็นหวยที่เปลืองงบ ส่วนมาก เอฟ ซี จะไม่ไม่ไม่ค่อยจัดนะคะไม่ไม่ค่อยเล่นนะคะแต่ว่าใครที่แบบอยากลองลองของนะคะก็จัดนะคะสามหน่อยสี่หน่อยเปลืองงบค่ะเป็นเป็นหวยห้าหน่อยนี่เป็นหน่อยที่เปลืองงบนะคะรูดสามสี่ตัวนู่นค่ะถึงจะได้นะคะ แอดดีใจด้วยนะคะสูตรร้านนี่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะจะลงให้ทุกวันนะคะแล้วแต่แนวทางนางจะมาเช้ามาค่ำมาสายนะคะแต่แอดก็จะไม่ให้เกินบ่ายโมงนะคะจะไม่ให้เกินบ่ายโมงแต่ว่าถ้ามาเกินนี้แอดก็ขี้เกียจลงเหมือนกันละค่ะ <laughs> มาเกินนี่ก็ถ้าถ้าได้เห็นก็คือลงนะ ถ้าลงถ้าส่งมาช้าเกินข่อยก็ขี้ขานได้ค่อยข่อยนอนเว้นเนาะนอน มันเหรอมักมากวนเวลาแอดนอนอีหลีเด้เฮ้ยช่วงเที่ยงเที่ยงนี่กำลังนอนแสบนอนนัวนี่โอ้ยตะเหน่ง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 มาแล้ว นี่แหละค่ะพอได้ค่าปลาทูกันค่ากับข้าวเย็นนะคะแอดดีใจด้วยเด้อก็ขอให้เข้าทุกแนวทางขอให้ปังทุกแนวทางนะคะที่นำเสนอเนาะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะเพราะว่า แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรก็ให้ไปตามแนวทางให้ไปตามความเข้าใจของตัวเองนี่แหละค่ะชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านนี่ก็แม่นนะคะทุกคน เอฟ ซี หลายๆท่านเอาที่เพิ่นมาว่างก็ลองดูค่ะหลายๆท่านก็แม่นนะคะมาทำความรู้จักกันนะคะเอาอันวางเลขไปวางเลขมาหูจักกันได้บาทนี้สนิทกันปานว่ามันอีหยังได้บาทนี้ค่ะนี่แหละค่ะทำความรู้จักกันนะคะทุกคนแบ่งปันกันค่ะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะใครได้ดีใจด้วยนอยกิจให้ไปที่หกเจ็ดนอยพิเศษให้ไปที่สี่ห้านอยปกให้ไปที่สี่สองนะคะ วี ไอ พี ให้ไปที่สามห้านะคะกาชาติให้ไปที่สามสี่สามัคคีให้ไปที่เจ็ดแปดนะคะพัฒนาให้ไปที่สี่สามนะคะเด่นนะคะเจ็ดวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดเนาะวันที่เจ็ดค่ะ วันที่เจ็ด หวยบ่เป็นเจ็ดสิมาบ่วันที่เจ็ดกันยายนนะคะเด่นนะคะสามสี่ห้านะคะสามหกสามเจ็ดสามแปดนะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดค่ะทุกคนโอ้ยไอ้หวย มันก็เป็นจังสีฮือเวลาอัดคลิปหวยฮานอยทีไรมันง่วงง่วงนอนนะคะ สามห้าเจ็ดสี่หกเก้าแปดนะคะสามห้าเจ็ดสี่หกเก้าแปดตารางค่ะสามสี่ห้าสามสี่แปดสามเจ็ดห้าสามเจ็ดแปดนะคะหกสี่ห้าหกสี่แปดนะคะหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ก็กลับหัวหกเก้าให้นะคะเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดชอบแนวทางแอดจัดแนวทางแอดชอบแนวทางหลานจัดแนวทางหลานนะคะก็ลองดูค่ะลองดูนะคะแนวทางนางก็มานเฮงปังนี่คือแนวทางนางช่วงนี้นะคะแต่ว่าย่องร้ายก็บ่ได้ได้อันร้านก็ได้ <laughs> ย่องร้ายก็เป็นไล่ตางเนี่ยไอ้สมุดเก่านี่ก็เหลืออีกแค่สองแผ่นนะคะจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะคะสูตรเจ้าแม่ สูตรเจ้าแม่ฮานอยเจ้าแม่นะคะเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนรอตีกรอบรอนะคะตีกรอบรอสูตรฮานอยเจ้าแม่นะคะโอ้ยดีใจค่ะโอ้นางปังจริงๆนะคะวันนี้โอ้ยเอสก็ไม่เคยเห็นใครเจาะได้ขนาดนี้นะคะเจาะสามตัวได้เฮ้ยไม่ใช่เจาะสองตัวสองตัวนี่ยังว่าชิวๆนะคะแต่ว่าสามตัว แตกสนั่นเฮ้ยวันไหนเจาะเข้าก็เข้าโพดเข้าโพ โอ้ยเหลือไปไว้มืออื่นมือใหม่เนี้ยแต่เสียดายเนาะเขาก็บ่คิดว่ามันสิเข้าโพดปานนี้ว่าสัน เอฟ ซี ว่าโอ้แต่ว่าเข้าจริงๆนะคะวันนี้วันไหนเข้าก็เข้าเข้าเลยค่ะ วันไหนวันไหนไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยได้สูตรนาง โอ้ดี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 ละอาศัยลูกอาศัยหลานกินนี่ละเฮา ไปอาศัยไปน้ำกันนี่ละใครแอดก็อาศัยลูกอาศัยหลาน <laughs> บ่มีบ่มีลูกค่ะมีแต่หลาน อาศัยนี่ละค่ะอาศัยนางพอได้กินนี่ละค่ะ พอได้ค่ากับข้าวเย็นกันเนาะดีใจด้วยนะคะเอ้ยนี่แหละบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เพิ่นว่า เกิดชาติหน้าสิได้เป็นมหาเศรษฐีโอ้ยบ่เอาได้พันล้านบ่พอใส่ค่ะ โอ้ยหมื่นล้านก็ย่านเขาขาตายก่อนเอาจักล้านดีฮื้อเฮา เอาพอเพียงว่าสิโอ้ยพอเพียงบ่ได้ดอกเกิดมาคุมื้อเดี๋ยวต้องใส่เงินค่ะ <laughs> เอานี่นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะสวัสดีค่ะ